สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Let's go friday ช่องที่จะพาเพื่อนๆที่ชอบการท่องเที่ยว แต่ไม่ค่อยมีเวลาไปดูกันว่าทริป 2 วัน 1 คืน เราสามารถไปเที่ยวไหนกันได้บ้าง เริ่มจากทริปภูทับเบิกเขาค้อ 2024 พวกเราเดินทางด้วยรถอีโคคาร์อย่าง Mitsubishi Mirage ปี 2012 เกียร์ออโต้ ซึ่งเพื่อนๆบางคนยังคงมีข้อสงสัย และไม่แน่ใจว่ารถเราจะไปได้หรือเปล่า ในคลิปนี้จะมีข้อแนะนำเล็กๆ น้อยๆ และเป็นกำลังใจให้กับทุกคนสำหรับการเดินทางครับ หากพร้อมกันแล้ว ขอเพื่อนๆกดถูกใจ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา Let's go friday ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ พวกเราออกเดินทางในเวลาเที่ยงคืน เพื่อที่เช้าแรกเนี่ยจะได้ไปชมบรรยากาศสวยๆ และเที่ยวเขาค้อกันก่อนนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 6 ชั่วโมง รวมแวะพัก เราก็จะถึงจุดพักรถและกางเต็นท์เขาค้อ ซึ่งจุดนี้นอกจากจะมีห้องน้ำให้ทุกคนได้ล้างหน้าล้างตากันแล้ว ยังมีลานกางเต็นท์ที่มีวิวสวยมากๆเลยนะครับ สามารถชมพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าจากจุดนี้ได้เลย ไปกันต่อเลยครับ เส้นทางนี้เริ่มที่จะมีทางขึ้นลงเขาเล็กน้อย เพื่อนๆที่ยังไม่ค่อยชำนาญอาจจะได้ทดลองใช้เกียร์ S หรือเกียร์ L ในรถบางรุ่นตรงจุดนี้ เดินทางมาประมาณ 15 นาที เราก็จะถึงจุดชมวิวทะเลหมอกเขาค้อ ซึ่งเพื่อนๆจะชมวิวจากด้านบนหรือเดินลงไปเช็คอินด้านล่างก็วิวสวยไม่แพ้กัน ส่วนอีกฝั่งของถนนก็ยังมีของกินของฝากให้เลือกซื้อกันได้เลยนะครับ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the
ต่อไปเป็นจุดชมวิวไปรษณีย์เขาค้อนะครับ อันนี้คือทางขึ้น ซึ่งห่างจากจุดชมวิวทะเลหมอก ไม่ไกลประมาณ 5 นาทีนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่คนนิยมขึ้นมากางเต็นท์แล้วก็ชมวิวกัน
เดินทางประมาณ 15 นาที พวกเราก็จะถึงไร่ GB ทุ่งกังหันลมเขาค้อ ซึ่งที่นี่จะมีกิจกรรมให้ทุกคนได้ทำมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขับรถ ATV หรือจะเป็นการชมสวนดอกไม้ หรือจะเป็นร้านอาหาร ร้านขนมก็มีให้เลือกหลากหลายเลยนะครับ เวลาประมาณ 10 โมง พวกเราก็เดินทางมาถึงวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว โดยเลือกจอดรถไว้บริเวณด้านหลัง ซึ่งจุดนี้ก็จะมีร้านสะดวกซื้อที่วิวชั้น 2 สวยมากๆ และมีร้านข้าวแกงที่นั่งชมทะเลหมอกไปกินไปเพลินกันเลยทีเดียวละครับ และยังมีคาเฟ่อีกมากมายให้ทุกคนได้เลือกนั่งพักกัน หลังจากเหน็ดเหนื่อยกับการเดินทางมา วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ประวัติคร่าวๆ ก่อตั้งเมื่อปี 2547 ในนามพุทธมสถานผาซ่อนแก้ว และในวันที่ 30 พฤษภาคม 2556 ได้เปลี่ยนชื่อวัดเป็นวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว การเดินทางลงจากเขาค้อส่วนใหญ่จะเป็นทางลงเขาลาดชันยาวๆนะครับ ส่วนตัวผมจะใช้เกียร์ S เป็นหลักสลับกับแตะเบรกรถเบาๆเป็นบางช่วง ไม่ควรเหยียบเบรกค้างนานๆ ผ้าเบรกจะไหม้ เส้นทางนี้ขับกันอย่างระมัดระวังนะครับ
ร้านสะดวกซื้อร้านสุดท้ายก่อนจะขึ้นภูทับเบิก ใครจะซื้อของกินของใช้ทั่วไปก็ซื้อได้ที่นี่ก่อนนะครับ ข้างบนจะไม่มีแล้วนะครับ แต่จริงๆข้างบนจะมีร้านขายของชำของชาวบ้านขายอยู่นะครับ ส่วนด้านซ้ายมือก็จะเป็นปั๊มน้ำมันปั๊มสุดท้าย ก่อนจะขึ้นภูทับเบิก ด้านบนก็จะไม่ได้มีปั๊มน้ำมันนะครับ
พร้อมกันแล้วก็เดินทางขึ้นภูทับเบิกกันเลยครับ สำหรับการขึ้นภูทับเบิกส่วนตัวผมจะใช้เกียร์ S เป็นหลักเลยนะครับ ในเส้นทางที่ลาดชันหรือทางโค้งต่างๆ ซึ่งโหมดการขับขี่นี้จะช่วยให้รถมีกำลังมากขึ้น เทคนิคอีกอย่างคือการปิดแอร์เปิดกระจกรับลมเย็นๆนะครับ ซึ่งรถอีโคคาร์ที่มีกำลังเครื่องไม่มากจะเห็นได้ชัดเลยว่าพอเราปิดแอร์เนี่ยรถเราจะมีแรงเพิ่มขึ้น มั่นใจในการขับขี่มากขึ้นเลยแหละครับ สำหรับที่พักบนภูทับเบิกจะมีให้เลือกมากมายเลยนะครับ จะเลือกใกล้ผาหัวสิง ใกล้หอวัดอุณหภูมิ หรือเส้นทางไปวัดป่าภูทับเบิก แต่ละที่วิวก็จะสวยแตกต่างกัน สำหรับทริปนี้เราเลือกที่พักเส้นทางไปวัดป่าภูทับเบิก บ้านพักระเบียงหมอกทับเบิก ในราคา 1,500 บาทต่อ 2 คนนะครับ พร้อมอาหารเช้า ห้องพักที่นี่ใหม่กว้าง และวิวสามารถมองเห็นวัดป่าภูทับเบิกไกลๆ สำหรับเพื่อนๆที่มาในวันธรรมดานะครับ สามารถ walk in เข้ามาดูที่พักกันก่อนจะจับจองได้ เพราะแต่ที่บอกได้เลยว่าวิวสวยแตกต่างกันเลยแหละครับ อีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่คือหมูกระทะครับ การได้นั่งกินหมูกระทะกับบรรยากาศดีๆ วิวสวยๆ แม้จะเหน็ดเหนื่อยกับการเดินทางมา มันเป็นอะไรที่ทุกคนต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองจริงๆ พอดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ลมเย็นๆ อากาศหนาวๆ ก็ปกคลุมทั่วทั้งภูทับเบิก อุณหภูมิจะอยู่ที่ 15 องศา และลดลงเรื่อยๆในเวลากลางคืนนะครับ หากทุกคนอยากจะนั่งสัมผัสบรรยากาศด้านนอกนานๆ เตรียมเสื้อกันหนาวมาหลายๆตัวเลยละครับ สำหรับคืนนี้ขอตัวไปพักผ่อนก่อน พบกันวันพรุ่งนี้ครับ
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night.
แสงแดดเริ่มส่องลงมาขณะที่พวกเรากำลังออกเดินทาง อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 12 องศา กำลังเย็นสบายเลย ต่างจากตอนกลางคืนที่ยิ่งดึกอุณหภูมิยิ่งลดลงเรื่อยๆจนเหลือเลขตัวเดียว การเดินทางจะผ่านทั้งหมู่บ้าน ตลาด และโรงเรียน ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีครับ วัดป่าภูทับเบิก ประวัติคร่าวๆก่อตั้งขึ้นในปี 2534 ด้วยแรงศรัทธาของชาวบ้านทับเบิก ซึ่งวัดตั้งอยู่บนความสูง 1,786 เมตร จากระดับน้ำทะเล ถือว่าเป็นวัดที่สูงที่สุดในประเทศไทย ณ ปัจจุบัน เก็บกระเป๋าเดินทางออกจากที่พักกันครับ อาคารหอดูดาวและวัดอุณหภูมิ เป็นอีกหนึ่งจุดที่ต้องมาเช็คอินกัน วันนี้จะมีที่พักลานกางเต็นท์ร้านอาหาร ให้เพื่อนๆได้เลือกมากมายเลยครับ ใกล้ๆกัน 111 โค้ง at ภูทับเบิก Coffee เป็นร้านกาแฟที่ทุกคนพลาดไม่ได้กับบรรยากาศเลยครับ จากจุดนี้พวกเราจะมองเห็นโค้งต่างๆที่เราขับรถขึ้นมา 111 โค้งหรือเปล่าลองนับกันดูครับ ผาหัวสิงห์ณปัจจุบัน เป็นที่น่าเสียดายที่ทางอุทยานแห่งชาติเขาค้อยังคงปิดกั้นเอาไว้ และพื้นที่ด้านบนไม่สามารถขึ้นไปได้อีกแล้ว แต่ทุกคนยังสามารถหาที่พักหรือลานกางเต็นท์ใกล้ๆได้ครับ เส้นทางลงภูทับเบิกแตกต่างจากเขาค้อตรงที่เป็นเส้นทางโค้งลาดชันซะส่วนใหญ่ ส่วนตัวผมจะใช้เกียร์ S เป็นหลัก สลับกับแตะเบรกเบาๆเป็นบางช่วง ย้ำอีกทีว่าไม่ควรเหยียบเบรกค้างไว้นานๆนะครับ เราเดินทางออกจากภูทับเบิกช่วงบ่ายโมง ใช้เวลาเดินทางประมาณ 7 ชั่วโมงรวมแวะพักจากกรุงเทพ หากเพื่อนๆยังมีเวลาไม่รีบเดินทางกลับกรุงเทพ ยังมีอีกหลายจุดที่น่าสนใจ ผมจะใส่รายละเอียดไว้ใต้คลิปนะครับ ก่อนลากันไปรบกวนเพื่อนๆกดถูกใจ กด Subscribe และกดกระดิ่ง พบกันใหม่ในทริปหน้าครับ สวัสดีครับ